เปิดประทุน <laughs> หลังคาโล่งครับ เร็วกว่าเรือเฟอร์รี่สองชั้นอยู่ แต่ว่าคงจะไม่จัดเท่าขนาดเรือสปีดโบ๊ทตัวนี้นะครับ ไปสปีดโบ๊ทดีไหมวันนี้ โต้ต่อเต่าไม่โทสระโอแหละ แล้วก็รออาวลาวแต่ใส่สอเสือกรันนิดนึง โอ้เราเดินต่อครับ เฮ้ยตรงนี้มันก็ร่มดีนะครับเนี่ยต้นไม้พาเดินชม บริเวณที่เป็นตึกที่สร้างไม่เสร็จสักทีนะครับ ก็ คงจะต้องรอดำเนินการต่อครับว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อเนาะ โอ้ตรงนี้ปลูกต้นคูณเยอะครับ ดอกสีเหลืองสวยเลยครับ เดินตรงต่อไปครับ อันนี้ตัวอย่างรถเขาจะไปจอดแล้วครับเนี่ยให้ดูเป็น ทางเข้าก็จะมีการตรวจรถในเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็ตรงเข้าไปจะมีการวัดขนาดรถแล้วก็ความสูงความต่ำของรถนะครับ แล้วค่อยไปจอดด้านใน มีค่าบริการ ระหว่างนี้ก็จะให้ชม วิวนะครับ มันจะเป็นมุมที่บางทีเรา เราไม่มีเวลาถ่ายตัวเองอ่ะเขาก็ถ่ายให้เราพร้อมครับเนี่ย ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็ชอบครับ มันจะได้ภาพที่ เขากะแล้วกะมุมแล้วครับกะมุมอย่างดีแล้วทุกคนเนี่ย
ใช่
อันอันนี้คือเราเราถ่ายถ่ายสุ่มๆไปใช่ไหมแล้วก็มาค่อยมาคัดเอาเนาะ
ก็ถ่ายเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปแล้วก็ ล้างเสร็จแล้วเราก็มาวางถ่าย ก็ก็จะไกด์เขาก็จองมาเลยพาพาแขกมามาจองปุ๊บแล้วก็จะมีเหมือนเด็กแฟ้มเขาจะเรียกเด็กแฟ้มอะพาแขกพาไกด์ไปมีเรือก็เอาเรือเขาไปพาไปเล่นล่มเล่นล่มก็ดำน้ำเข้าเกาะกินข้าวก็กลับมาบริษัทหนึ่งก็จะมีตากล้อง
อืม เนี่ย
ทุกบริษัทจะเหมือนเหมือนกันหมดเลยพี่ไกด์พามาปุ๊บเราก็ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนแล้วก็พาลงเรือลงเรือเสร็จก็ไปที่แพล่มกลางทะเลพี่แพใหญ่
เดินไปลุยต่อโอ้ร้อนมากเลย
ๆร้อนพี่
สุดๆเลย <laughs> คนละบริษัทใช่ไหมครับ ขายเฉพาะแผ่นภาพใช่ไหมมีไฟล์ไหม <laughs> ก็เอาแบบแผ่นเนี่ยไปครับ นี่เพียบเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าทางทัวร์มาลงปุ๊บจะต้องเลือกซื้อยังไงกันบ้างเนาะ
เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
<laughs> คือนักท่องเที่ยวแต่ละกลุ่มรถทัวร์เอาทัวร์มาก็จะมีแบบว่าพาไปถ่ายภาพนะครับ พาไปเล่นกิจกรรมต่างๆของที่เนี่ยครับ มุมกล้องครับ มุมกล้องดีมากเลย อ่า มาเราเดินดูไปเรื่อย รถทัวร์ของทางกรุ๊ปทัวร์ต่างๆก็จอดอยู่ตรงโน้นครับ ดังนั้นก็ผ่านการเดินทางมาตรงนี้ครับท่านผู้ชม จาก พอนักท่องเที่ยวมาจากทางท่าเรือเนาะก็เดินผ่านตรงศาลาพักร้อนของแหลมบาลีฮายเนี่ย ก็เดินมาทางนี้ครับก็จะมีการมารับรูป พอเดินผ่านมาปุ๊บเนี่ยก็จะเอาบรรยากาศหรือว่ารูปภาพที่นักท่องเที่ยวไปเล่นกิจกรรมต่างๆมาเนี่ยเอามามาให้ชมแล้วก็สามารถซื้อรูปภาพไปไว้เก็บเป็นที่ระลึกได้นะครับ อ่าก็อยู่ตรงนี้แล้วก็เดินผ่านทางนี้มาเดินไปนู่นเลยรถทัวร์นะครับของแต่ละกรุ๊ปทัวร์จอดไว้ตรงฝั่งนู้นอ่ะงั้นเราก็จะเดินย้อนกลับไปทางศาลาพักร้อนนะครับ ซี ที จี จุดจำหน่ายตั๋วสปีดโบ๊ทไปกับเกาะล้านนะครับ นี่
เรือใหญ่สามโมงครึ่งนะสปีดโบ๊ทไปร้อยกับร้อยครับ
ลมแรงไหมตอนนี้เออไม่ไม่มีฝนครับ เรามาในช่วงเวลาที่อากาศดีมากครับ หรือจะไปสปีดโบ๊ท เดี๋ยวชั่งใจก่อน เรือเรือของอะไรครับ ชื่อเรือ
ซี ทีจี
ก็
ครับ
ที ซี จี เลยเนาะ
ซี ที จี
มันก็จะมีหลายบริษัทขึ้นขึ้นท่าไหนบ้างครับเนี่ย
ท่าหน้าบ้านท่าเดียวครับ ถ้าไปตาแหวนต้องเป็นส่วนตัวอย่างเดียว ร้อยห้าสิบบาทไปขาเดียวของผมไปกลับสองร้อยครับ
แต่ อ๋อครับ เอาถ้าถ้าเราพรุ่งนี้มาไง
ได้ไปวันนี้กลับวันไหนก็ได้ครับ
เหมาเหมาได้เลย
ผมไม่จำกัดวันกลับ
อ๋อโอเค คือถ้าเกิด standard ของราคาเรือสปีดโบ๊ทแล้วจะร้อยห้าสิบบาท แต่ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วย แล้วก็ลักษณะการเดินทางของเราไปกลับเลยนะอาจจะมีส่วนลดให้นะครับ แต่ถ้าไปที่เดียวก็ร้อยห้าสิบบาท เอามันเอามันอีสานไม่มีขายเหรอนั่นนะ มีคนมาขายบักบกป่านเฮ้าเนาะที่ไหน
มีพี่มีมี เดี๋ยวเขาเดินไปไหนไม่รู้เที่ยวขายมันกระบอกกระบอกเห็นอยู่เห็นอยู่จะเข้าไป
ครับ นี่คือ
หนึ่งพี่ช่องอะไรนะ
ช่อง suntolaos ครับ ไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาขายของเลยเร็ว
ผมออกหน้ากล้องไม่เก่งครับ
เอาไม่ต้องอายทำไมคนเยอะแยะ <laughs> อะไรนะ
ไปร้อยหนึ่งกลับร้อยหนึ่ง
เอาว่าไป
ไปสองร้อยกับฟรีครับ
<laughs> เดินทางต่อครับอ่ะไปดูต่อไป ร้อนมาก ไม่พอดีเดินผ่านในนั้นมาไงก็เขาขายหมวก หรือหยิบขึ้นมาได้ก็อุดหนุนแม่ค้าไปงั้นนะครับ ก็คือซื้อหมวกอีโม่งมาเลย <laughs> กันแดดจะเป็นวัตถุประสงค์รองครับ อำพรางตัวเองคือวัตถุประสงค์หลักครับ <laughs> ถ่ายถือกล้องถ่ายไปมาเนี่ยเจอพรรคพวกไม่ได้ครับ เราเดินมาถึงบริเวณด้านหน้าแล้วครับ เนี่ยจะไปเกาะล้านนี่ก็มา มาใช้เวลากับตรงนี้เยอะมากครับ มันจะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่เรา ก็จะเปิดเรื่องด้วยกันมา <laughs> แนะนำดูแหลมบาลีฮายอย่างนี้ครับ อ่ะเจอตรงไหนเราสนใจแล้วก็ไปดูกันนะครับ ว่าอะไรยังไงบ้าง นี่เราก็จะมารีวิวอะไรเนี่ย ให้บริการส่วนไหนน้อยเนาะ อันนี้รถของ ให้ไปเฉพาะท้ายเรือใช่ปะ ปาไปส่งหน่อย
ต้องบอกเจ้าหน้าที่
<laughs> จะขึ้นคันนี้ไม่ใช่ว่าขึ้นง่ายๆนะครับ การมานั่งรถคันนี้คืออะไรครับน้อง
ผู้สูงอายุเด็กสตรีมีครรภ์
เด็ก โชว์โชว์จากน้องนี่คือขึ้นไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นรถ Subdivision of Safety and Security อ่านใหม่อ่านใหม่ จุดจากตรงนี้ไปถึงท่าเรือมันไกลนะครับ ถ้าร่างกายแข็งแรงก็เดินได้เลย แต่บางทีผู้สูงอายุมาหรือว่าสตรีมีครรภ์หรือว่าเด็กๆเงี้ย หรือผู้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ก็มาขอใช้บริการตรงนี้ได้ ใช้
ถ้าเดินไม่ไหวเขาก็ไปส่ง
ที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายเนาะ นี่เรายังไปไม่ถึงไหนกันเลยนะยังอ้อมๆอยู่ที่ท่าเรืออยู่เนี่ย คือแต่ละ อี พี ที่มาเกาะล้านก็จะมายุ่งวุ่นวายกับตรงนี้ครับ เดินไปดูเลยแล้วกันครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอ้คึกคักมากท่านผู้ชม ตอนนี้นักท่องเที่ยวนี่เยอะมากครับ บริเวณนี้เดิมทีจะเป็นที่ขายตั๋วแล้วก็ขายอาหารเครื่องดื่ม ตอนนี้ปรับใหม่ครับสวยงามโล่งเลยครับ สะอาดสะอ้านนะตอนนี้ก็เอาไว้รองรับนั่งพักผ่อนอย่างเดียว ห้องน้ำไม่มีข้างบนครับ ห้องน้ำต้องไปขึ้นอยู่ตรงที่เป็นรถรถสุขานะครับ มาเดี๋ยวให้ดูกัน จะมีโป๊ะเรือจะมีหลาย ๆ จุด เริ่มต้นจากตรงท่าเรือเร็วที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นสปีดโบ๊ทที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นจุดท่าเรือเร็วที่สองอ่าก็จะสองฝั่งเลยนะ เนี่ยก็จะเป็นเรือประมาณนี้แล้วก็มีโป๊ะลงไปข้างล่าง เอาไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่เลือกสัญจรนั่งเรือเร็วครับ ทีนี้พอไปท่านผู้ชมก็เดี๋ยวมันจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราก็เลือกผู้บริการได้เลยนะ อ่า เราสะดวกพอดีเจอทางผู้ให้บริการส่วนไหนก่อนก็ได้เลย เพราะว่าค่าเรือก็ไม่ต่างกัน มาดูตรงนี้ว่าเขามีอะไรยังไงบ้างเนาะนี่เราจะไปดูบรรยากาศเรือก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นเรือแบบนี้ครับ เดี๋ยวพอทีมงานก็เตรียมเรือไปเรียบร้อยแล้ว ถ้านักท่องเที่ยวผู้โดยสารมาพร้อมก็ลงไปฝั่งนี้ครับ สปีดโบ๊ทไปลงท่าไหน
ท่าหน้าบ้านพี่
ไม่มีลงรัดหาดตาแหวนเหรอ
มีครับพี่ต้องเหมานอกจากต้องไปนั่งเรือใหญ่ท่าหน้าบ้าน
มาแล้วครับถึงคิวของผู้โดยสารนักท่องเที่ยวแล้วครับสำหรับคนขับเรือครับก็จะมีการผ่านอบรมนะครับ มีการสอบ แล้วก็ต้องได้ใบอนุญาตนะครับ ถึงจะมาขับเรือดังนั้นไม่ต้องกลัวครับคือเรือสปีดโบ๊ทตรงนี้อาจจะเป็นเรือที่นั่งแล้วฝ่าคลื่นลมกระแทกนิดนึงครับ แต่ว่าไม่เคยมีความอันตรายที่ผ่านๆมานะครับ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ
是毛巾对吧？
นี่ครับ ข้างในก็ safety นะครับ เสื้อชูชีพ นั่งสองฝั่งรวดเร็วทันใจ เลือกสปีดโบ๊ทเลยครับ ก็เป็น ซี ทีจี
ข้างหน้าจะกระแทกนิดหน่อยนะครับ
นะครับ
มีลมวันนี้นิดหน่อยครับ
อ๋อ ก็
น้อยๆนั่งข้างในก็ได้นะครับ
อ่าก็แนะนำถ้าเกิดนั่งเรือสปีดโบ๊ทควรจะนั่งยังไงบ้างครับเนี่ยคือถ้าท้ายๆก็จะนั่งนิ่มหน่อยเนาะ
ใช่ครับผม
ก็จะอาจจะให้เด็กหรือว่าผู้สูงอายุนั่งท้ายๆหน่อย
นั่งท้ายๆใช่ครับ
ถ้าวัยรุ่นหรือว่าชอบความ
ก็หัวได้ครับ
สนุกสนานหน่อยก็หัวเลย <laughs> เพราะว่าเรือสปีดโบ๊ทก็จะเป็นเรือที่วิ่งฝ่าคลื่นเป็นปกติครับที่กระแทกคลื่นนิดนึงบรรจุคนได้
อ่า ใช่ครับผม
ยี่สิบแปด คนนะครับ ปกติแล้วมีเรือกี่ไซส์ครับพี่สี่ไซส์ก็แสดงว่าส
ยี่สิบสองยี่สิบแปด
อ่า
สามสิบสอง
อืม
สี่สิบเจ็ด
โอ้
ตามเครื่อง
อ๋อขึ้นอยู่กับ
ใช่ครับตามเครื่อง
ความแรงของเครื่องแล้วก็ไซส์ก็จะใหญ่ตามเนาะ
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้คือของ ซี ที จี ทีมงานเยอะมากครับ เดินไปทางไหนก็เจอเสื้อสีเขียวอย่างนี้ครับ
สีเขียวเหลืองซื้อที่ร้านจอดรถก็ได้ครับพนักงานยืนใส่เสื้อแบบนี้ ที จี ทุกคน
นี่ครับต้องใส่ชูชีพด้วยครับ เดินทางไปแล้วครับ นี่คือสปีดโบ๊ท อันนี้คืออะไร
น้ำมันพี่
อ๋อมีต้องมีการเติมตลอดใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
อ๋อนึกว่าแบบขนไปนู่น
อ๋อไม่ได้ขนเอาไว้เติมที่เรือใช่ครับ
เอาไว้ที่นี่ใช้ที่นี่ โอ้มันเติมวันหนึ่งละเติมเยอะไหมวันหนึ่งเนี่ย
เยอะอยู่ครับ
ประประมาณกี่ลิตรกี่ถังเนี่ย
เยอะ
ถ้าถ้าวันจริงๆประมาณร้อยร้อยได้
วันหนึ่งก็ วันหนึ่งเต็มแบบแขกเยอะๆเลยก็ประมาณ
แกนแกลลอนหนึ่งกี่ลิตรเนี่ย
ยี่ห้า ยี่ห้าลิตรครับ
ยี่ ห้าลิตรแล้วก็ความจุของถังเรือสปีดโบ๊ทเติมกี่กี่ลิตร
ร้อยสี่สิบป่ะ
โอ้เยอะนะ
ถังมันมีสองถังถ้าเครื่องเดียวก็ถังละห้าสิบ
ถังละร้อยห้าสิบ
ก็คือพลังงานขับเคลื่อนด้วยน้ำมันครับดังนั้นก็คือ มันก็ราคาน้ำมันก็ไม่ใช่ถูกๆนะตอนนี้เนาะ
ใช่ครับแล้วผสม
ถังก็
เออ
กับตะลุกด้วย
พันสองสองพันประมาณนี้
อืมครับเป็นเรืออะไรครับเนี่ย อ๋อเจ้านะครับ จะเป็นเรือที่เปิดประทุน <laughs> หลังคาโล่งครับ อาจจะวิ่งด้วยความเร็วที่เร็วกว่าเรือเฟอร์รี่สองชั้นอยู่แต่ว่าคงจะไม่จัดเท่าขนาดเรือสปีดโบ๊ทตัวนี้นะครับ เฮ้ยอ่าเดี๋ยวไปถามดูว่าให้บริการยังไงแบบไหนครับเรือนี่คือมาจากไหนครับเนี่ย ยังอยู่ที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายนะครับ ตอนนี้ท่าเรือแหลมบาลีฮายมีการปรับพื้นที่นะครับของท่าเรือแหลมบาลีฮายให้ อ่าน่าจะทำเป็นหลังคาเดินไปนะครับตามเส้นทางนะครับ เนี่ยโอ้ ดูแลนักท่องเที่ยวดีมากครับ ทุกสถานการณ์เลยครับ
อ๋อเรือร้านอาหาร จะเป็นร้านอาหารไปเลย
ร้านอาหารในกลางทะเลจะเป็นเรือที่ขับนั่งไประยะใกล้คือไปขึ้นนู่นท่านผู้ชมจะให้ดู ไปขึ้นร้านอาหารตามเรือครับที่เรือลำใหญ่ๆที่จอดคือร้านอาหารนะครับ นั่นเห็นไหมถ้ามัวแต่ อ่าฝอยอยู่นะครับมันก็จะไม่ทันเรือครับเดี๋ยวเราไปต่อก่อน รถกอล์ฟก็จะมีให้ บริการด้านต่างๆบริการทุกระดับประทับใจนะครับ เป็นเรือเฟอร์รี่ที่จะไปทางท่าเรือหน้าบ้านนะครับ นั่งพักก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่ เกาะล้านเลย เรือก็จะออกมา